ครับ ตอนนี้ครูประชาบาลมาเที่ยวนะครับ ไม่ใช่มาเที่ยวโดยตรงหรอกมารับโล่นะครับ บ้านวิทย์น้อย พอดี แวะที่ร้านคาวบอยนะครับ เป็นสวน อาหารนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทีมงานนะครับนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการ วัชระแง่พรหมนะครับ
ที่สามเป็น มินิคูเปอร์ อันดับที่สี่เป็นอัลฟาครับ
สวยงามมากนะครับ นี่เป็นม้าไม้นะครับ บริเวณถนนไว้สำหรับเด็กๆนั่งนะครับ คุณครูสวนีครูอีฟนะครับก็นั่งด้วยนะครับครูรัตด้วย นี่ครับครูโบนะครับ ทีมงานของครูประชาบาลนะครับ มาเที่ยวนะครับ คณะครูโรงเรียนบ้านหนองประหมัดบัวงามนะครับ
ไม่ยอม ทำตรง ทำตรง ทำตรงแล้วได้เปรียบครับ
ครับตอนนี้นะครับ
อันนี้ก็สีเขียว อันนี้เขียว
ครูเล็กนะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังขึ้นรถนะครับ รถพ่วงนะครับรถ อะไรว่ารถ คล้ายๆรถไฟนะครับ รถไฟรอบ บรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ ข้างหลังนะครับชิดทางอันนี้ครูฝนนะครับ ครูโบนะครับครูอีฟครูรัตนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ข้างหลังเป็นภูเขาวิวสวยงามนะครับ หลากหลาย โอ้โห นะครับ เป็น ย้อนยุคได้เลยนะครับ นี่ นะครับโอ้โห
ต้นไม้เนาะยังไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปที่ต้นไม้ ได้ฟิลเลยอะ
นี่ก็เป็นสวนกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟ
คนนั่นเด้
อันนี้ที่จำหน่ายบัตรนะครับเครื่องเล่นต่างๆ
อันนี้ใจเหรอ
อันนี้รูทนะครับ รอกลอยฟ้า กระเช้าลอยฟ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
Dry Sled ล่องแก่ง เรือบัม บักกี้ บีบีกัน
ไม่ของพี่รู้
นะครับอันนี้คือสถานที่ เที่ยวนะครับ ATV นะครับ
ก็4ก็600ถูกแล้ว
พวกเธอขี่อะไร
โกโก้คานะครับ
เอาจะโอนให้
เอาแม่เอาแม่ไปรูท
อันนี้คณะของเรานะครับ กำลังที่จะซื้อนะครับบัตรเพื่อที่จะไปเล่นอุปกรณ์การเล่นต่างๆนะครับ รอนะครับ
อันมานั่งหนูนั่งได้ใช่ไหม
อันนี้คือกิจกรรมนะครับสวนทองสมบูรณ์คลับนะครับเป็นกิจกรรมของสายลุยต่างๆนะครับใครที่ชอบลุยก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ รูทนะครับ ที่นั่งแล้วก็ไหลเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครูรัตนะครับกำลังจะโหนสลิงนะครับอันนี้คือท้าทายอย่างมากเลย นะครับเป็นด่านที่ท้าทายมาก โหนสลิงนะครับ ลุ้นว่าจะขาดหรือไม่ขาด
อย่าบอกว่าเป็นยาน
<laughs>
เห็นไหม
นะครับอันนี้
สวัสดีค่ะอันนี้ครบแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้แบบมาช้าหน่อยแต่มานะ
ครูเล็กก็เตรียมตัวเหมือนกัน
คือรอบก็คือปิดแล้ว เดี๋ยวต่อคิวคุณครูรัตต่อคิวคุณครูรัต
โอเค ไปแล้วนะครับครูรัฐไปแล้ว โหวืดไปแล้วนะครับ
เอา คือกล้าแต่ว่านะ
ไม่รู้หัวใจจะวายหรือเปล่านะครับ
เป็นไงล่ะ
แกว่งขาลงนึ่งแน่งเลย
เออนะ เออนะ
ไปแล้ว ตอนนี้คุณครูสาวดีนะครับกำลังจะไป
ไปไหน นี่บอก
แล้วนะครับครูเล็กไปแล้ว โอเค ตอนนี้กำลังลงไปแล้วนะครับ โอ้วิวสวยงามมากนะครับ วิวรอบๆนะครับ สวยงาม ข้างล่าง อันนี้เราอยู่เหนือหลังคานะครับ สลิงเส้นเดียวนะครับสลิงเส้นเดียววิ่งปรื๊ดเลย ตอนนี้เราลงมาถึงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ออกมาจาก สลิงนะครับที่ลงมาแล้วเราจะเดินขึ้นไปนู่นนะครับ เดินไปเรื่อยๆตอนนี้ ก็จะมี กระเช้านะครับ ในทางคณะของเรากำลังขึ้นกระเช้าอยู่นะครับ กระเช้าลอยฟ้า กระเช้าก็จะไหลไปเรื่อยๆขึ้นที่สูงนะครับ นู่นไปไกลมากเลยนะครับขึ้นไปตามเกือบยอดเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ครูฝนครูโบนะครับกำลังขึ้นกระเช้าไหลเลื่อนขึ้นไปนะครับบนยอดดอย ตอนนี้คณะของเรากำลังจะ ขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะครับลอยขึ้นไปข้างบน ตอนนี้นะครับ ครูประชาบาลก็ได้ นี่ครับ กำลังลอยขึ้นมานะครับขึ้นกระเช้านะครับ ลอยขยับเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามด้วยท่านผู้อำนวยการนะครับข้างหลัง นะครับ กำลังตามหลังขึ้นมานะครับ นี่ครับท่านผู้อำนวยการของเราก็ตามหลังขึ้นมานะครับ สวยงามมากบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ข้างหน้าก็เป็นคุณหมอคนสวยนะครับ แล้วก็ คณะครูของเราก็อยู่ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระเช้าจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆขึ้นไป เพื่อที่จะให้เราได้ ยนโฉมนะครับแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศที่ สดชื่นนะครับนี่ข้างล่างนะครับเป็นสนาม ของ ลูฟนะครับ บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับพระอาทิตย์กำลัง รับยอดเขานะครับ สวยงามมากนะครับ เนี่ย กระเช้าของเราก็ กำลังที่จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังรับยอดเขานะครับสวยงามมากเลยเป็น วิวที่ น่าสัมผัสนะครับน่ามาลองนะครับน่ามาเล่น เพราะว่า ใครที่ชอบท้าทายก็อย่าลืมแวะมานะครับตอนนี้เราขึ้นอยู่ที่สูงแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นบริเวณสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสนามลูฟดาวนะครับ อันนี้ก็ท่านผู้อำนวยการนะครับกำลังขึ้นกระเช้ามานะครับ มาคนเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ข้างหลังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ฉากหลังด้วย ภูเขานะครับ แล้วก็ป่าไม้นะครับ กระเช้าของเรานั่นจะเป็นเที่ยวเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาเกือบจะถึงยอดแล้วนะครับ ถึงบริเวณที่จะ เขาเรียกว่า ศาลานะครับ ที่พัก จากบนยอดเลยนะครับ บนยอดเขา ดูเสาครับสูงมากเลยข้างล่างนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบการท้าทายนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ อันนั้นข้างล่าง ผู้อำนวยการนะครับ นี่ท่านรองนะครับท่านรองโอก็มารอรับนะครับ ท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ รออยู่ที่ยอดเขาเลยนะครับ
ขึ้นมาหรือยัง
<laughs> ขึ้นมาแล้วครับ ต่อข้างหลังครับ
ทวีชัย
ครับ ตอนนี้ขึ้นรถนะครับ มาเที่ยว
จะไปต้นไม้
นะครับ จะไปเที่ยวบ้านต้นไม้นะครับ เดี๋ยวรอไป
เอาจากเห็นแห้งแท้
ขึ้นมาเนาะ
ทวีตัวอยากเวอร์พูดแล้วตัวอยากรูดเสาแล้วนี่นะ มันว่าแมนขี่มาแล้ว
มาผมพยศขโมยนี่ โอ้ย มาแล้วมันจะพิลึกแล้วมาตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้ยมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่ามาตัวนี้นะ
ผู้อื่นเขามอมอแม่แม่ มาตัวนี้คือสดิ้งแท้
มาพยศ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ มา โอ้ หนึ่งสองสาม
ได้
เบิ้งไทย
เป็นต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามที่เป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นต้นคู่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับ มาถ่ายนะครับ feel แฟน นะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็สนุกดีครับ ก็บรรยากาศสุดยอดสวยงามแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ มีกิจกรรมอะไรที่มากมายให้เราได้เล่นนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับแวะเข้ามาเล่นนะครับ ที่ทองสมบูรณ์คลับ
ที่โคราช
ที่โคราชนะครับ
มีที่พักให้ด้วยนะ
มีที่พักกระโจมนะครับ
แต่วันนี้เราจะไปพักที่กรุงเทพ ประทับใจตรงไหนคะวันนี้
สลิงครับสลิง
โอ้ตาย
การโหนสลิงตื่นเต้นดีสูงด้วยนะครับ ระยะทางก็ถือว่าพอสมควรน่าเล่นนะครับสำหรับคนชอบความตื่นเต้นและหวาดเสียว ขอบคุณมากครับ
นี่คืออะไรคะ
นี่คือสถานที่นะครับที่จะใช้ฝึกขี่ม้านะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยขี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มีครูฝึกที่คอยฝึกนะครับ ซึ่งมันจะมีข้างบนนะครับ เข้าไปข้างในชั้นข้างบนขึ้นไปอีกนะครับ บันไดเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ
เขาให้เข้าหรือเปล่า
เราขึ้นมาดูนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นม้าจริง แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นลักษณะรูปฮิปโป แต่ว่าฝึกขี่ม้าครั้งแรกมันจะเป็นลักษณะเป็นเครื่องกลไกนะครับ ขึ้นไปแล้วก็เด้งดึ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 งนะครับ เหมือนลักษณะม้าจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้คือฝึกครั้งแรกนะครับลองมาขี่ดูได้นะครับ มาลองทดสอบดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นม้าจริง ๆ นะครับ
ม้าจริงๆอยู่นู่นปิดแล้ว
ม้าจริงๆจะอยู่ด้านโน้นนะครับซึ่งตอนนี้ปิดแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ เขาได้เอามาเข้าคอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเหลือแค่สนามนะครับ ให้เราเห็น นี่ก็มาขึ้น โอ้สะพานลอยเด้อครับเด้อบาทนี่เด้อพูดอ่ะไม่เคยขึ้นจากเทือสะพานลอยพูดนะเข้ามาเมืองกรุงเทพกรุงไทยมันเป็นแบบนี้เนาะพูดอ่ะถนนหนทางเขาก็กว้างขวางเนี่ยฮะ
ฮักเจ้าแห่ง
สายไฟก็คือหลายนี่คือเดี๋ยวบ้านเราก็สายไฟขึ้นไปหลายป่านนี้
บอกกันลองอนุบาลฮักเจ้า
โอ้มีหอดปลายไฟปลายอันนั้นพุทธดิจิตอลมาสั่นโอ้ไปทางหลวงนี่ธรรมดาโธ่กูด่ารถกระหลายเด้อครับเด้อ
บอนะ
กูด่ารถกระแล่นทันซะละวุ่นวันวุ่นวันอยู่แล่นเร็วอีหลีรถนี่เนาะรถมีคือรถเดี๋ยวบ้านนอกเขาเนาะ
เชิญเชิญ
โอ้
เอาซอยด้วยฝนนะ
ถนนกระหลายเลนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ละเนาะครูบ้านนอกแต่เข้ามาเมืองกรุงนี่ครับพุทธสันเทิงๆก็มีครับแล่นอยู่เบื้องเทิงพุทธรถนี่ที่โทษเป็นจะอ่อนนะครับเนาะนะจะไปเบิ่งต่ออีกเทื่อนึง
บรรยากาศบรรยากาศ
พร้อมนะพร้อมนะ โอ้
กินตอนไหนพร้อมหรือยัง กินตอนไหน
กินเลย
หัวกันเลยครับคำแรก
กัดคำเดียวเด้อกันปากดำเด้อ
จับแน่นๆครับตัวนี้
ปากดำคือเขาด้วย
กัดมุมเลยเออ
เป็นไง
ตายบ่ตายบ่
จัดจ้านรสชาติ
นี่คือไอ้จันเลยเนาะ
โอ้วันนี้เรามา โอ้มาเด้อกับครูภาษาบาทนะครูบ้านนอกได้มากินนะครับ ไอ้กุ้งนะครับกุ้งมังกร โตปักเนี่ยตัวละ 3,600นะครับ
ตัว เอาคือเด้อ
ครูสวนี จะได้กินนะครับแล้วพวกเราโอ้ยได้อยู่ได้กินพวกเรา ปลาแซลมอนมื้อนี้ก็สิได้ชิมปลาแซลมอนนะเป็นเลย
อันนี้คลุกแล้วแต่ว่าต้องใส่อันนั้นแยกๆนะคะซอส
ผู้ทราบคำว่าปลาดิบได้ยินอยู่ในทีวี นะมาครับ
อยู่ยัง
ท่านผู้อำนวยการพามาชิมอาหารแต่ละอย่างผู้ใด
อย่างก็กุ้
ปาดกุ้งมังกรมันนะครับตัวบักเนี่ยแต่ละตัวนะเด้อพี่น้องเลย
งมังกร กรกุ้งมังกร
หอยเบิ่งหอยยักษ์นะ
เบื้องหอยบาทนี่โอ้ยซ้ำกำปั้นในบาทนี่ อ้าย
โอ้
จัดจื่อบ่3 นิ้วครับ3 นิ้ว3 นิ้วพอเปรียบเทียบเสือผมนะครับ3 นิ้วจ้าง
อย่าไปวัดได้เหรอเมื่อ
โอ้พูดอะหอยวานก็มีครับบาทนี่พูดอะ
มาสู่ได้เยอะกันตัว
ได้อยู่ได้กินมีอึดมียาบาทป้าดติโถ พูดอะคุยยิบ ว้าย วางเยอะนะแซ่บอยู่ไหมครับคุณรัฐครับ
ยานไป
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้แซ่บเด้อครับเด้อพูดอะป้าตัวปักเนี่ยครับ กุ้งตัวละ3,000กว่าบาทพี่น้องเอ้ย
คาบนี้เบิดหลายหมื่น
พอจะกินเพราะอัน เวลาก็กามมันพุ่นละ
ขึ้นทางไปก่อน
เนาะครูฝนครับ
ขอบคุณค่ะพี่อเนก พี่เนขอบคุณค่ะ
อันนั้นไอดอลนะเด้อครูเล็กนะครับเด้อนะ
เรื่องหอย
อันนี้ปอกง่ายกว่าฝั่งนั้นอีก
ครับ
พี่อเนกมือสอยมือทัสเป็นโหดเลย
เอาละ
มันน่าจะลวกไม่พร้อมกันนั่น
นาง
ไม่หนู
อันที่แสดงในวรรณคดีนะครับนะ
บอกตัวว่าจังได
อันนี้แกะง่ายเนี่ย
เอามาส่งเกาะแล้ว
เดินลองนะครับ
เอามาส่งเกาะ
เนี่ยครับผู้อำนวยการนะครับนำทีมวันนี้ได้มาทานอาหารแซ่บๆนะครับอร่อยอร่อยได้เด้อ
รีแลกซ์รีแลกซ์
อันนี้อเนกนะครับ โชเฟอร์ใจดีของเรานะครับ ชวนไปก็เลยก็ไปเบิดครับ
ไม่มีปัญหา
ใจดีมากนะครับเปิดเพลงม่วนพร้อม
มันมีอัน
นะครับอันนี้ครูโบนะครับ วันนี้นะครับครบเซตนะครับ ครูโบก็ชอบหอยคือกัน นะครับ
กินหอยบำรุงหอย
นี่เราเต้นแต่ว่า
หอยน้อยละหนู
คนเรามักจะเลือกในสิ่ง เนี่ย
คิด
ที่ตัวเองค่ะ
เองไม่ค่อยมี
อี
ครูภาษาบานที่ได้มาพบพ้อเนี่ยเด้อ หาไปแล้วก็ลักรออลังการงานสร้างอีหลีเลย
ขออีกหน่อยหนึ่ง
ป๊าด พูดอะ ครูปุยกิน โอ้ย กินเป็นตาแซ่บขนาดเลย พูดอะ ต่วย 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 หอยแครงยักษ์นะครับ อ้วน มักเนี่ย โอ้ย พูดอะ กินฮอดเปลือกมันพูดอะ บ่ธรรมดานะครับเด้อ ครูปุยกินนี่เก่งอีหลี พูดอะ สุดยอดเลยครับเด้อ อันนี้ บุญมาวาสนาส่งของครูภาษาบานงวดหน้าเด้อครับเด้อ โอเบกอวอร์ดนะครับ แล้วก็โรงเรียนสีขาว ชนะเลิศระดับประเทศอีกนะครับเด้อ สิได้มาอีก สาธุ
แม่ค่ะ มันกินแซ่บอีหลีพุ่นน่ะ
โอ้ย มันครูภาษาบานครับมาเที่ยวพ้อทะเลครับ มื้อนี้ โอ้ คุ้มค่าอีหลีเด้อทะเล โอ้ย โอ้ย สุดยอด โอ้ย ได้มาเที่ยวทะเลคุ้มค่าสุดๆ นะครับ เยี่ยม ที่หม่องอื่นก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวพาไประเบียงครับผม สวัสดี อันนี้คือลิฟต์นะครับ ลิฟต์อยู่พัทยานะครับ ดูนะครับสภาพว่าจะเป็นลักษณะยังไง เราลองกดเข้าไปดูข้างในดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ กดลองมึงด้วยครับเด้อ เป็นลักษณะเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห คุณจะกล้าขึ้นไหมครับ ถ้าลิฟต์ลักษณะอย่างนี้ ว้าย ครับ อ้าว มื้อนี้ก็มาได้กินอาหารนะครับเด้อ โอ้ อยู่ร้านซีฟู้ดนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ตอนอาหารเที่ยง โอ้ นี่ครับผม ครูประสาบาทได้กินอาหารแซ่บเด้อ มื้อนี้เด้อ พูดนะ โอ้ นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่านผู้อำนวยการ ทั้งสองผู้อำนวยการเลยครับ มื้อนี้มานะครับ ครับผม ทั้งผู้อำนวยการสมโภชแล้วก็ผู้อำนวยการวัชระนะครับ และท่านรองนำทีมเหมือนคือเก่า มากินพวกเรา โอ้ย มีเคยพอจักเด้อครับ อาหารทะเลนะครับ ครูบ้านนอกนะ ครูภาษาบ้านก็ดี กินเมื่อเด้อ มื้อนี้ล่ะ กูล่ะ ปลากับ โอ้ย ตัวอย่างเงี้ยนะ เด้อ ปลากระพง ฮ้อนสดดุดๆ กูล่ะ ต้มยำ ทีมงานเลยเด้อ คณะครู อันนั้นก็เน็ตไอดอลนะครับเด้อ จำได้ดีเนาะครับเนาะ เออ ครับผม อันนี้ก็แม่ชาญนะครับ เออ ครับผม คุณนาย อัน ผอ.สมโภชนะครับเด้อ เพิ่นมาอยู่พี้ครับ เพิ่นมาอยู่พัทยาพี้เลยนะครับ มาเกษียณแล้วก็สบายครับ มาเอาลูกเอาหลานท่องเที่ยวอยู่พี้ละครับผม อยู่เมืองท่องเที่ยว ครับ